ได้เวลาแยกนมแล้วลูกเอ้ยให้ดูหน่อยดิดูหน่อย อืมตาแดงสวยมาก
จากตอนเด็กๆอ่ะ ตัวเล็กอ่ะเด็กตัวเนี้ยน้อยกว่าเพื่อน รองคืออยู่อันดับที่ห้านะถ้านับจากตัวเล็กอ่ะ
อ๋อ
ไอตัวที่ตายตัวที่ตัวที่หกที่เล็กกว่าเขาอ่ะ
ครับ
ตัวไม่ใหญ่นะที่มาชั่งดูนั้นโอ้ สองขีดครึ่งอ่ะไล่ทันเขาแล้วอ่ะไอ้พวกนั้นสองขีดสองขีดครึ่ง
อืม
นี่ไงไปนะ ไล่ทันเขาแล้วอ่ะ
อ้าวรวมหมู่อันนี้ตัวผู้
ตัวนี้ตัวนี้ระวังกลิ่นนะระวังระวังเอาไปมุดตุ้นเลย
ตัวเมีย
มันจะงงเอาไปยัดยัดตรงหลังๆมันเลย
อึ๊บมาถ่ายรูปหมู่หน่อยลูก จำไม่ได้แล้วตอนไหนอะ
มันได้กลิ่นอยู่มันหาดมอยู่ ได้กลิ่นอะไรวะแปลก
จมูกดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ๆหวังหวังลูกอยู่
โอ้มันจำได้นี่
นะ
มัน
จำได้ไหม
มันจำได้ มันกลิ่นมันดมกลิ่น
เออ กลิ่นมันดีนะ
ครับ
มันดีตรงนี้แต่ตาไม่ดี